ครับพูดถึงสงขลานะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับเป็นยังไงบ้างครับความพร้อมแล้วก็ให้กับแฟนบอลชาวใต้ที่จะได้เชียร์ฟุตบอลครั้งนี้ในหลายหลายหลายปีเลยครับ
ครับก็วันนี้นะครับสงขลาเนี่ยเรามีความพร้อมสุดๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องคนนะครับ เรื่องสนามซ้อม เรื่องสนามแข่ง แล้วก็เรื่องของที่พักนักกีฬาที่พักแฟนบอล เพราะงั้นเรามีโรงแรมห้าดาวนะครับ เรามีสนามซ้อมที่พร้อม แล้วเรามีคนที่ที่พร้อมด้วยนะครับ อย่างเช่นวันนี้ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านอำนวยนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็เพราะงั้นบ่งบอกถึงว่าจังหวัดสงขลาเราพร้อมทุกมิตินะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับ เรามั่นใจว่าเราจัดคิงส์คัพครั้งนี้ได้ดีนะครับ
จากการที่ฟุตบอลไปเตะที่ภาคใต้น้อยมากครับครั้งนี้ถ้าเกิดได้เนี่ยมันจะบูมยังไงกับวงการฟุตบอลภาคใต้
ก็จริงๆแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราได้จัดสงขลาคัพนะครับ ทั้งยุวชนเยาวชนเนี่ยก็ตื่นเต้นตื่นตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตัวกันมากนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่าคิงส์คัพครั้งที่ห้าสิบเนี่ยได้ลงสงขลานะครับ ยุวชนแล้วก็เยาวชนคนสงขลานะครับ ก็จะตื่นเต้นแล้วก็จะเป็นประวัติศาสตร์ให้กับสงขลานะครับ แล้วก็คิดว่าน้องๆนักศึกษาน้องๆเยาวชนเนี่ยครับก็รอคอยทีมชาติไทยนะครับ ที่จะไปเตะในครั้งนี้ เพราะว่าทุกคนใฝ่ฝันอยากจะจับมือกับนักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะครับ
ครั้งนี้ก็เหมือนว่าเตรียมความพร้อมร่วมเจ้าภาพซีเกมด้วยใช่ไหมครับเรื่องของสนาม
ใช่ครับ วันนี้ในในปีหน้าปีหกแปดเนี่ยปลายปีหกแปดเนี่ยเราจะได้จัดซีเกมร่วมกับชลบุรีและกรุงเทพนะครับ เพราะงั้นเอ่อเรื่องสนามกีฬาเรื่องเอ่อสาเรื่องสาธารณสุขต่างๆ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยพวกเราพร้อมอยู่แล้วครับ เพราะเราเตรียมไว้ซีเกมด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่า ซี
เรียนแขกผู้มีเกียรตินะคะและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
คิงส์คัพไปครั้งนี้ก็ถือว่าความพร้อมจะเกิดขึ้นมา
ขณะนี้นะคะหอประชุมบริเวณชั้นสองพร้อมแล้วนะคะ
มากมากยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าหอประชุมได้เลยค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ